แพ็กเกจออกมาเป็นตัวเราเอง
ตอนนี้นะคะเรากำลังอบชาใบหม่อนนะคะ ใช้อุณหภูมิในการอบตั้งไว้คือ 200 องศาค่ะ
เราสามารถที่จะไปต่อยอดนะคะเพิ่มรายได้ให้กับตัวของทุกๆคนเลยที่มาเรียนรู้ได้นะคะ
เป็นอาชีพของเรานะครับ นี่คือแพทย์แผนไทยเพชรบุรีประจวบมอบให้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการรอบแดนสยามวันนี้ ผมจะพาไปดูการทำชาสมุนไพรจากใบหม่อน จากคณะนักศึกษาแพทย์แผนไทยเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ที่ห้องเรียนสมาคมแพทย์แผนไทยเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเพชรบุรี โดยมีคณะอาจารย์จากสมาคมแพทย์แผนไทย มาสอนวิธีการทำชาใบหม่อนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งนักศึกษาที่เรียนการทำชาในครั้งนี้ สามารถนำไปต่อยอดได้ครับ
เราต้องมาเลือกค่ะ เอาใบหมอนที่หนึ่งเราจะนับจากยอดลงมาเอาในอย่างยอด นับลงมายัน6ใบ เด็ดใบที่1ใบที่2ใบที่3ยันใบที่6ได้ค่ะทำชา เพราะเขาจะอ่อนพอดี ถ้าแก่ปุ๊บเราขยี้แล้วเขาจะไม่ค่อยม้วนเกลียวถ้าเราทำขายไอ้อย่างนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่เราในกรณีถ้าเราจะทำแล้วบดผง
ค่ะ
ประกาศเราเวลาเราจะทำชาใช่ไหมคะ เราต้องเอามาเรียงจับปึกอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ นี่
ใบ
เอานะคะ เอามีดมานะคะ
ค่ะ
เราเขียงนะคะ เขียงอย่างนี้นะ หม่อนคืออย่างนี้นะ นี่ใบหม่อนนะ
ค่ะ
มันใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ นี่หม่อนพันธุ์ผสมยางเขาจะเยอะ ค่ะอันนี้พันธุ์ผสมหม่อนของเราแก้อาการความดันโลหิตสูง น้ำตาลในเลือด เป็นความดันต่ำห้ามรับประทานเด็ดขาดนะคะ นะคะ มีดมา เราจะเฉลียงเอาตรงนี้ทิ้งค่ะ
อืมก้านมัน
เอาตรงนี้แต่เราไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ เราเก็บไว้สามารถทำชาซองได้
ค่ะ
เอาค่ะ พอได้มาอย่างนี้นะ มองนะคะ คืออย่างนี้นะคะ ใบมันใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใบมันใหญ่ปุ๊บกรีดกลางค่ะ เห็นไหมเราจะกรีดกลางด้านนี้ แล้วเราก็จับมัน
อืม
ใส่กันท่านี้ แล้วหั่นประมาณ1 นิ้วพอ ถ้าใหญ่เกินถ้าเกิดเราทำเป็นชาแล้วเราต้องใส่ชาเขาเรียกชาแห้ง มันจะทำให้เป็นแผ่นแบนในแก้วแล้วใหญ่
อืม ค่ะ
เราจะเอาประมาณครึ่งนิ้วนะคะเห็นไหม
ค่ะค่ะ
นะคะ อย่างนี้ เนี่ยค่ะ หั่นท่านี้ ค่ะ เนี่ยค่ะขั้นตอนนี้ให้ทุกคนหั่นชานะคะ หั่นตามนี้นะชาอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่กระมังเดียวกันนี่ค่ะเดี๋ยวได้ไปลงรูคั่วพร้อมกัน
ยังไม่พอเอาให้เต็มเลยช่วยกันหั่น
นี่นะคะ ชาใบหม่อนที่เราหั่นใบสดๆแล้วนะคะ
ช่วยกันหั่นให้เยอะช่วยกันหั่นให้มากเร็ว
เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วนะคะสำหรับชาใบหม่อนนะ
นะอยากมีความรู้ต้องเดินหน้าเข้าหาความรู้ ศึกษาแพทย์แผนไทยจังหวัดเพชรบุรีประจวบ นะมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะให้สังคม
คนหั่นก็ต้องหั่นนะคะ
ให้หั่นต่อไปครับเอาหั่นให้ไวที่สุดเข้ากระทะคั่วเข้ากระทะคั่วครับ
หั่นให้ไวค่ะ อ้าวอันนี้นะคะมองนะ
เข้ากระทะ
มองนะคะ มันร้อนใช่ไหมคะกระทะเนี่ยมันต้องร้อนค่ะในท่านี้คือท่านี้เราวนตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้ค่ะไม่ใช่อายุอย่างนี้ไม่ได้นะคะมันไม่เป็นชานะคะ
ดูตัวอย่างแล้วมาดูตัวอย่างแล้วขั้นตอนที่แรกเอามาดูตัวอย่างวิธีการ
เติมอันนี้นะ เห็นไหม เราก็กลับขึ้นมาเห็นไหม
กลับขึ้นมากลับขึ้นมา
ค่ะ
ต้องตามเข็มนาฬิกา
ชาใช้มือคั่วค่ะ
นะตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆ
อันนี้เราไม่เอาค่ะหั่นทิ้งไปด้วย
เอาให้นักศึกษาได้ดำเนินการบ้าง
อันนี้ค่ะ
นักศึกษาทำดู
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวให้มันนี่ก่อน
ให้มันขยับตัวก่อนนะ
ให้มันขยับตัวก่อน ค่ะแล้วก็อย่าเอาชาออกนอกกระทะเอาค่ะลองค่ะ
เอานักศึกษาได้มาสัมผัส นักศึกษาได้สัมผัสทุกคนครับ
หมุนท่านี้ค่ะ
จะได้รู้ว่าร้อนหรือว่ายังไง
อย่าเอาแหวนลงไปนะ
อย่าเอาแหวนลงไป
สรุปไม่คืนนะเดี๋ยว
อันนี้คือขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สองเมื่อหลังจากเสร็จตรงนี้แล้ว
กดด้วยค่ะนี่นะข้อเราจะท่านี้ค่ะ
สังเกตตอนนี้เริ่มเปลี่ยนสีเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
นี่นะคะ
ความร้อนนะฮะ
ค่ะเอาลองมาเลยค่ะ
ความร้อนเริ่มเปลี่ยนสีทำให้ใบหมอนนี้เปลี่ยนสีไปแล้ว
อย่างนี้นะคะเดี๋ยวมองนะ ปึ๊บเราจะงัดท่านี้
เอาอ๋อเอาต่อไปอ๋อเอาพอเราได้สองหมุนแล้วโอเคขอต่อไปสองหมุน
ปึ๊บเราก็ขึ้นมาด้วยค่ะ ระวังขอบกระทะด้วยค่ะร้อนค่ะ
คนต่อไปสองหมุนเร็วสองหมุนครับแหวนไม่ต้องเอาใส่ สองหมุนนะครับชาแหวน เอาละเป็นสองหมุนให้เราทำได้ด้วยตนเองให้ได้สัมผัสนะ เอา
นะเราจะท่านี้
ต้องสัมผัสมือครูโดยเฉพาะ
อย่างนะคะ
ไม่งั้นไม่สม
กระทะนี่มันร้อนนะคะ
โอเค ต่อไป มาต่อไป
ทุกคนล้างมือแล้วไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะ
คนไหน ที่ <laughs> ยังก่อนนะ <laughs> ชาใบหมอนนะอ้าวมาเร็วเอาตามต่อเชิญ
เราจะนวดท่านี้นะคะ การทำชาคือท่านี้นะคะเห็นไหม
เร็ว นะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ค่ะกดค่ะเพราะว่าเราจะต้องให้เขาผ่านความร้อนเห็นไหม
ไปต่อเอาวุฒิชัยเร็วโอ้โห
เราจะท่านี้ เห็นไหม
ไม่ได้
เรามีกำลังเท่าไหร่เราจะกดไปกับกระทะพ่อกันไหมเราก็ค่ะเพราะเราต้องนวดค่ะต้องนวดให้เซลล์เขาแตกท่านี้ค่ะ
เอาเร็ว
นะคะ
หนังสือมีแต่ไม่สมจริงเหมือนกับการทำอย่างนี้เราต้องการทำอย่างนี้
พอเราจะคั่วชาใช่ไหมคะเราจะถางขาให้ฟ้างนิดเพราะหลักเกณฑ์เราจะดี
อ๋อต้องถางขาด้วยเมื่อกี้ลืมถางขาไป
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเราไม่ได้ถางขากำลังเราก็ไม่มี
ลืมทางขา
ต้องสายก้นด้วยต้องสายก้นต้องสายก้นอย่างเงี้ยนี่
เพราะไม่งั้นกำลังเราจะไม่มี
โอ้โห สายก้นด้วยสายก้นด้วยสะโพกสะโพกสะโพกด้วย เห็นไหม เห็นไหมนี่อ้าวต่อไปเอามาสายต่อมาสายต่อ
อันนี้ไฟอะค่ะไหมเอาลงมาเลยค่ะ ถ้าเราจะใช้ตัวนี้กลัวจะงอกแงกค่ะ
นี่ งอกแงกอ้าวโอเค
พอไฟตอนนี้ไฟจะต้องแรงๆอะค่ะเราก็นวดไปนะคะ
โอ้โห ต่อไปเร็วมาต่อไปสัมผัสทุกคนมาสัมผัสทุกคนเร็ว
เรากำลังนวดคั่วชานี่นวดชา
เอากะละมังนี่เลยกะละมังเลย กะละมังที่ต่อเอาปุ๋ยต่อ
ให้เขาได้ความร้อน
เออ
เปิดแก๊สเปิดแก๊ส
นวดให้มันนิ่ม
อืม
เปิดแก๊สยัง
แล้วตอนทำเมื่อสักครู่นี้มีความรู้สึกไงบ้างฮะ
เปิดแก๊สให้ดีเลยนะ
มันร้อนไหมมือร้อนเหรอ
ก็ ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนเพราะว่า
โอ้โห ไม่ร้อนทำยังไงต้องเปิด
ใบชามันยังไม่ร้อนอ่ะมันยังเพิ่งจะเริ่มลงไงเดี๋ยวก็ดูต่อไป
อ๋อใบชายังไม่ร้อน
ก็ความรู้นั้นนะอยู่ที่ตัวเราได้สัมผัสนะครับนี่คือความรู้จริงและสัมผัสจริงนะครับไม่ใช่ว่าเราได้แค่เผินๆนะครับผลิตวันนี้อยู่ได้กี่วันกี่เดือนกี่ปีเขียนมานะฮะนั่นคือ การผลิตที่ ทรงคุณค่าและเป็นความรู้เป็นอาชีพของเรานะครับนี่คือแพทย์แผนไทยเพชรบุรีประจวบมอบให้นะครับนะครับการยียังไงการจับจับต้องจับยังไงนะครับ
ไป
ดู นะ นะฮะพอยีเสร็จแล้วทำยังไงหมุนลักษณะไหนร้อนไหม ร้อนมากตอนนี้กำลังร้อนมากนะครับ
ก็จะช่วยลดเบาหวานนะคะลด เบาหวานความดันค่ะได้ค่ะก็ส่วน
ใช่
ชาตัวนี้ถ้ากินเข้าไปแล้วความดันสูงก็จะทำให้ลดลงได้แต่ว่าคนที่มีความดันต่ำก็ห้ามรับประทานค่ะมีข้อควรระวังด้วยนะคะ
ช่วย ใช่ ครับ ก็ควรระวังคนที่มีประจำเดือนทานได้ไหม
คนที่มีประจำเดือนก็ไม่ควรนะคะเพราะว่ามันเย็นค่ะเป็น
นั่ง
จากอบนะ
อบ
จะอบจากอบนะ อาจารย์นี่แบบ
ตอนนี้มีชาแล้วนะครับมีชาแล้ว
50% หรือยังคะ ยังค่ะ
ยังไม่
ใครทำตัวนี้เสร็จเรียบร้อย
อันนี้เรา 40%
40% นะคะเดี๋ยวรออีกสักครู่นะคะเรามาดูนะคะว่าชาที่เราอบแล้วจะมีสีสันแล้วก็มีกลิ่นเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวเราไปชิมรสชาติไปชงดื่มกันนะคะ
จะถ่าย
อันนี้นี่ขั้นตอนไหนอะขั้นตอนเนี้ย
อันนี้ขั้นตอน
เมื่อยขา
อบละ
อบค่ะ
อบใช้เวลากี่นาทีครับ
เมื่อยขา
โดยประมาณ
1-2 ชั่วโมงแล้วแต่ปริมาณของชาที่เรา
โอ้โห นี่คะแนนดีเด่น
อ๋อแล้วแต่ประมาณ
ทำค่ะ
เดี๋ยว
ต้องมีความชำนาญในการกะเวลา
เราจะเข้าจากกระบวนการของ
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะแล้วก็ดูในตัวเรื่องของสีของชาที่เรากำลัง
การชงชาด้วยนะครับโอ้โหดีมากเลย
อบด้วยนะคะ
อ๋อต้องดูสีเป็นหลัก
ใช่ค่ะมันจะเปลี่ยนสีกันนะคะ
อืม
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ <laughs> ติดตามต่อไปเดียว
ได้ได้
ได้สิ่ง
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอบชาใบหม่อนนะคะ ใช้อุณหภูมิในการอบตั้งไว้คือ 200 องศาค่ะ
ไปถึงได้ไงเนี่ยเดิน
ใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงค่ะในการอบ
มาไม่มีใครอยู่เลยอยู่ตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็รอครึ่งชั่วโมง
ถ้าไม่ใช่พวกเราก็ไม่ใช่เขาทำมาหรอก
แต่ระหว่างนั้นเราจะต้องคอยกลับนะคะ
นี่พวกเรามาดีนะช่วยกันโอ้โห
เพราะว่าเราเร่งความร้อนเนี่ยเรานี่คือเรารีบ
เดี๋ยว
เราก็ต้องคอยกลับ
จะตั้งทีม
ต้องแห้งแบบที่เราวางไว้ให้ดูด้านนู้นเลย มันจะต้องกรอบก้านนี่ต้องหักได้ไม่มีความ
น้ำมันเนี่ยมันทำได้ทุกอย่าง
มันถึงจะเป็นชานะคะ
ทุกอย่างได้หมดเลย
ขั้นที่เราไป
60-70% แล้วนะคะสำหรับการอบชาใบหม่อนนะคะ
เอามา
เนี่ยในขณะที่คนที่มีอาการนิ้วล็อกมือชาอาจารย์บอกว่านะคะการที่เราได้อบความร้อนเนี่ยอยู่กับความร้อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้มันซ้อนใช่ไหม
มันจะทำให้อาการนิ้วล็อกเรา
เจอเราก็หยิบออกไม่งั้นมันจะไม่แห้ง
ดีขึ้นดีขึ้นจนหายเป็นปกติเพราะฉะนั้นค่ะเราได้ความรู้เพิ่มเติมอีกนะคะ เรื่องของใครที่มีปัญหาเรื่องของนิ้วล็อก
แล้วไม่ต้องผ่าตัด
ไม่ต้องผ่าตัดด้วย
ค่ะหายเลย
อีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์
อ่ะอะไรมั่ง
เรื่องการของการนิ้วล็อกค่ะ
นิ้วล็อกนะคะเอากระทะที่เราแห้งรั่วอะไรก็ได้นะคะ กับไฟอ่อนๆเราจะเอาทรายอะค่ะใส่อะไรก็ได้ไปล้างน้ำเราจะได้กรวดมากรวดเม็ดหยาบๆในนั้นเราก็จะหั่นต้นข่า หัวข่า เกลือใบมะกรูดผิวมะกรูดแล้วเราก็คั่วค่ะกำวางกำวางกำวางมันจะแก้นิ้วล็อกค่ะ
นะคะ สมุนไพรที่ใช้นะคะนอกจากที่จะมีตัวกรวดนะคะที่เราได้จากการไปล้างทรายแล้วเหลือกรวดเล็กๆเนี่ยนะคะเราก็มาคั่วนะคะคั่วการคั่วนี้ก็จะใส่ข่านะคะข่าแล้วก็จะมีใบมะกรูดผิวมะกรูดมีเกลือนะคะเราตะไคร้อีกด้วยนะคะแล้วเราก็คั่วเอามือ
กับกำวางกำวาง
ไปคลึงไปเรียกว่าเครื่องต้มยำ
กับกำวาง แต่ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะความรู้เพิ่มเติมนะคะขอบคุณมากนะคะ
อ่า
ทาท้องเด็กใช่ไหมตอนนี้เบบี้ทาท้องเด็ก
อันนี้เสร็จยังฮะเนี่ย
จะช่วยให้แก้อาการท้องอืดของเด็กได้ด้วย
เอ๊ะ ยังใช่ไหม อีกนานไหม
อ๋ออันนี้นะเขาทำชาเข้มข้นกันอยู่เขาพยายามจะให้มันแห้ง
อ๋อ
ยังไม่แห้งสมใจเลยเนี่ย
ที่มาปั่นปั่นงี้เพื่ออะไรฮะเนี่ย
ให้มันเซลล์มันแตกค่ะ
ไม่ร้อนแล้ว
อันนี้มันจริงๆแล้วมันปั่นพอยังคะอาจารย์ยังอะค่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมที่ฉันปั่นเห็นไหมเห็นชาไหม
เดี๋ยว ไปดูโซนนู้นก่อนนะคะเป็นไงบ้างคะ
สวยไหม
ชาของเราเองที่ผลิตเองทำเองช่วยกันทำเนี่ยพอดื่มมาแล้วรสชาติมันได้รสชาติได้ยัง
เห็นไหม สวยไหม เหมือนชาเลยเราจะไปแพ็คขายเดี๋ยวพอมันกรอบ
เกือบแล้วเกือบแล้วนะคะนี่เกือบแล้ว หอมแล้วค่ะหอมหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีการปั่นบดนะคะเป็นชาที่มันละเอียดนะคะที่เราสามารถจะไปใส่กาชาแล้วก็ชงดื่มได้นะ เดี๋ยวสักครู่นะคะก็ปั่นแบบปกตินะคะเหมือนเราปั่นพริกปั่นอะไรทั่วๆไป ใช้เครื่องบดเครื่องปั่นนะคะที่เรามีอยู่ที่บ้านในครัวเรือน นี่เลยนะคะเอาไป
มันก็ใส่ในที่ชงกาแฟได้อยู่
ค่ะ
เราปั่นละเอียดมันก็เป็นชาเขียวได้อยู่
อ๋อเป็นชาเขียว
กลายเป็นปั่นน้ำได้ อร่อยเหมือนกัน
ไปปั่นเป็นชาเขียวใช่ไหมอาจารย์
ทำเป็นชาเขียวได้
อุ๊ยหอมพอปั่นแล้วมันหอมนะคะเดี๋ยวดมหน่อย
หอม
คือมันหอมมันชาเขียวชาสดที่เราไปชงดื่มนะได้เลยค่ะ
มันหอมมาก ค่ะ ชอบไปชาเขียวได้ เราก็ใช้เป็นซองกระดาษสานะคะ
กระดาษสา
ใครตาดีด้านนี้
ค่ะ
เราพยายามจับให้เบาๆมือซองได้ไม่ช้ำนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
นะแล้วเราก็ค่ะเดี๋ยวเราดาว
บรรจุ ซองละ
ถ้าเราใส่เต็มปุ๊บมันจะทำให้ซองบวมแล้วไม่มีอากาศเข้าเราจะใส่เราประมาณช้อนครึ่ง
อ๋อค่ะ ช้อนครึ่งนะคะ
แล้วเราก็ซีลค่ะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราจำนวนที่ขายเราขาย5
ซีลเลย
บาท
อ๋อค่ะ5 บาทนะ
เอาค่ะเอานี้ออก
แล้วก็เข้าซีลนะคะซีล นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะไป
ถ้าไม่มีใช้เตารีดค่ะ
อ๋อค่ะ
เตารีดรีดผ้าค่ะเอาไม้บรรทัดเอาฟุตเหล็กอะค่ะวางมันจะได้ขนาดใช่ไหมคะเอาฟุตเหล็กวางบนผ้าทับได้ทีละ20
ค่ะ
ซองเลยค่ะวางเรียงกับฟุตเหล็กแม้วิธีค่ะ
โอ้ค่ะ สำเร็จรูปแล้วนะคะหลังจากที่ได้นำใบชานะคะมาปั่นให้ละเอียดนะคะแล้วก็ใส่
สบายไหม สบายเลย อันนี้ก็ลองกรอกดูค่ะแล้วก็ซีลได้เลย
ซองนะคะ
พอซีลได้ได้เอากลับบ้านได้นะคะ
เป็นกระดาษสาและเป็นกระดาษสานะคะแล้วก็ตักชา
เอาค่ะ
1ช้อนนะคะ1ช้อนชา1ช้อนครึ่งนะคะแล้วก็
ค่อยๆหมุน
ตรงนี้สำเร็จรูปแล้วสามารถที่จะเอาไปชงดื่มนะคะใส่กาชาแบบนั้นนี่กาชาแบบนี้ได้เลยนะคะ
อย่าทำซองมันยับ
นี่การสำเร็จในกาแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะแล้วเราก็เติมน้ำนะคะเติมน้ำให้เกือบเต็มเนาะดื่มได้ตลอดเลยนะคะอันนี้ดื่มกันได้ทั้งบ้านมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยค่ะ แล้วใส่ลงไปต้องชั่งน้ำหนักไหมคะอาจารย์
ชั่งค่ะถ้าเรา
ต้องชั่งน้ำหนัก
ต้องขายเราต้องชั่งกิโลค่ะ
โอ้
แล้วเราจะเหลือประมาณนี้เห็นไหม
ถุงหนึ่งเนี่ยอาจารย์ถ้าเราจะขายในราคามาตรฐานคือเท่าไหร่คะ
ก็ที่เราขายกันถ้าเรามันใหญ่ไซส์ใหญ่กว่านี้เขาจะขาย3 ถุง 100แต่อย่างนี้เราก็คิดเขา30 บาทได้ไม่มีถูกแล้วตอนนี้
อ๋อ 30 บาทค่ะ
ไหมแล้วเราก็จะจับท่านี้ นะแล้วเรา
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้นะเพราะกุหลาบอ่ะ
ก็ตี มันแพง
กุหลาบมันแพง
เราต้องดูราคาของ
อ๋อค่ะ
มะลิขีดเกือบ100
อะค่ะ
นะคะแล้วเราก็ซีลนะคะซีล แต่เราก็ต้องมี
ตั้งเวลาให้คำฝอย80มั้งคำฝอย 60
ได้นะ เอาพอเนี่ยค่ะมันก็จะออกมาอย่างนี้
อย่างนี้นะคะ เป็นชา3อย่างเรียนรู้วันนี้
นี่ค่ะว่าเราทำแล้วว่าเราจะไปทางไหนด้วยอะไร
ค่ะ
เราก็จะเอาแบบง่ายๆเพราะถุงมันจะถูกกว่ากระปุก
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เราก็เอาประมาณนี้อันเก่านะเราก็ลองซีลดูเราก็
อันนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ถึงที่สุดแล้วนะคะถึงขั้นตอนสุดท้ายอาจารย์ก็มา ควบรวมเรื่องของชาต่างๆให้เป็นชา3อย่างนะคะแล้วก็ใส่บรรจุภัณฑ์เพื่อที่จะแนะนำให้นักศึกษานะคะลองไปแนะนำแล้วก็ต่อยอดนะคะสามารถเพิ่มรายได้ให้ กับนักศึกษาได้เลยนะคะแต่ว่าก็ต้อง ปรึกษาท่านอาจารย์ก่อนนะคะในเรื่องของ เรื่องของคุณสมบัติด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ท่านที่เห็นได้ ชวนดื่มนะคะว่าดื่มแล้วมันจะมีผลยังไงต่อสุขภาพค่ะชา3อย่างประกอบไปด้วยชาใบหม่อนนะแล้วก็มะลิแล้วก็ยังมีกุหลาบป่าอีกนะตัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะได้แล้วเดี๋ยว
กำลังทำอะไรฮะเนี่ย
อ๋อ
เล่นขายของเลยไงฮะถึงทำอะไร
ไม่ใช่ค่ะบรรจุใบชาค่ะ
ออมอยู่ใบชา
ค่ะชาสามอย่างค่ะ
ชาสามมีอะไรบ้างฮะสามอย่าง
มีชาใบหม่อนชากุหลาบแล้วก็ ชามะลิค่ะจัสมินนะคะ
โอ้จัสมินโอ้จัสมินหอม
ค่ะ
เออ
กินแล้วทำให้สุขภาพดีนะคะ
<laughs> อ่า
ลดไขมันในเส้นเลือดด้วยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ ลด หัวใจอ่อนแอได้ไหม
ได้เลยค่ะได้
<laughs> อ่า
แล้วอ่อนพงอ่อนเพลียได้หมดเลยค่ะ
<laughs>
อันนี้นะคะชาใบหม่อนที่สำเร็จแล้วนะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะชาใบหม่อนแก้อาการความดันโลหิตสูงนะลดน้ำตาลในเลือดนะคะแล้วอาการ ของโรคเบาหวานความดันต่ำห้ามรับประทานเฉพาะคนที่มีโรค ความดันไขมันสูงเนี่ย ทานดีมากเลยแต่ว่าความดันต่ำห้ามนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะคนแรกก็ขอขอบคุณอาจารย์หมอบุญมีบุงา
นี่
ทีนี้มาถึงขั้นตอนนะคะเรื่องของการชงชิมดื่มชากันก่อนนะคะว่า
อ่า
รสชาติเป็นยังไงอันนี้คือชาใบหม่อนนะคะ น่าดื่มนะชวนดื่มมากๆเลยนะคะสุดยอดมากๆนี่คือชาใบหม่อนนะคะกำลังอบอุ่นพอดีเลยนะคะอาจารย์ขาขอชาใบกะเพราเลยเพราะว่าตอนนี้ช่วงบ่ายนะคะทุกคนได้รับประทานมื้อกลางวันอาจจะมีเกิดอาการท้องอืดขึ้นมาก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะชิมนะคะแบบ โอเคมากเลยค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะสุดยอดมากเลย
นี่ชาอะไรครับเนี่ย
ชาใบกะเพรานะคะลองทดลองนะคะ
ว่าชา โอ้
อันนี้เป็นการกินครั้งแรก
อ่า
กินก่อนนะคะ กลิ่นหอม
เป็นไงบ้าง
หอมกะเพรานุ่ม
รายการรอบแดนสยาม พบกับผม Pattana Pissorah ได้ใหม่ใน EP ต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
30 บาท3 ถุงร้อย
วางจะได้แบ่งกันไป
นะคะชา3อย่างเพื่อสุขภาพนะคะชาใบหม่อนชามะลิและชากุหลาบป่าค่ะ
นี่ครับ